งานของทหารกล่าวโดยสรุปได้แก่ การป้องกันประเทศและการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศงานนี้มีขอบเขตกว้างขวางมากอาจกล่าวได้ว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับงานของชาติทุกๆสาขา พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสเสด็จไปทรงเยี่ยมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ผนึกกำลังเสริมสร้างสันติสุขชายแดนใต้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในกระบวนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายฝ่ายเห็นพ้องว่าสิ่งที่สามารถนำไปสู่ทางออกจากความขัดแย้งได้อย่างยั่งยืน คือกระบวนการสันติภาพ ซึ่งเริ่มต้นจากการสร้างความไว้ใจและพูดคุยกัน ในปีงบประมาณ 2564 กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าได้ประกาศแผนงานเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อต่อยอดการทำงานสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มุ่งหมายที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความยั่งยืน สำหรับการขับเคลื่อนแผนงานจะเน้นการผนึกกำลังทุกภาคส่วนในพื้นที่ทั้งภาคราชการและภาคประชาชนเพื่อให้เกิดการบูรณาการแบบมีส่วนร่วมภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา อันเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนโยบายเร่งด่วน 5 งานได้แก่ งานควบคุมพื้นที่และการบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการกับผู้กระทำผิด แต่ในขณะเดียวกันยังคงเปิดโอกาสให้บุคคลที่เห็นต่างเข้ามาพูดคุยแสวงหาทางออกโดยสันติวิธีอย่างต่อเนื่อง หากทุกพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความสงบเรียบร้อย ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่มีการปลุกระดม สร้างความขัดแย้ง และก่อเหตุร้ายอย่างแท้จริงแล้ว กฎหมายพิเศษพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำมาบังคับใช้กันอีกต่อไป งานแก้ไขปัญหายาเสพติด ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ภายใต้การบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยในส่วนกลาง คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และหน่วยในพื้นที่ นั่นคือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆในพื้นที่ ทำให้สามารถจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้เป็นจำนวนมาก งานส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ อาทิ หน่วยเฉพาะกิจจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสงขลา รวมไปถึงหน่วยเฉพาะกิจทหารพราน ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อเสริมความเข้มแข็งในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม งานส่งเสริมการพัฒนาเพื่อความมั่นคง เพื่อให้เสริมประสิทธิภาพให้กับงานตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้งานพัฒนาเพื่อความมั่นคงที่ดำเนินการโดยหน่วยงานด้านความมั่นคง เนื่องจากในพื้นที่บางพื้นที่หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงยังไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้ การพัฒนาเพื่อความมั่นคงดังกล่าวจะเป็นการสร้างความมั่นคงพื้นฐานในขั้นต้น ไม่ว่าจะเป็นทางสังคม การพัฒนาพื้นที่ รวมไปถึงการสร้างจิตสำนึก ด้านความมั่นคง ผ่านกิจกรรมในการพัฒนาศักยภาพของคน ชุมชน และพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น การใช้กิจกรรมตามแนวคิด ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยุทธศาสตร์แนวทางดำเนินงาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง หรือศาสตร์พระราชาเป็นต้น งานสร้างความเข้าใจ โดยยึดหลักสันติวิธี หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า และศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนสภาสันติสุขตำบล ด้วยการตั้งคณะทำงาน สภาสันติสุขตำบล เพื่อใช้เป็นกลไกในระดับตำบล เพื่อปิดช่องว่างในการบริหารจัดการแผ่นดิน ในระดับตำบลที่มีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านผู้ฟังคะ เนื่องจากบุคลากร หรือกำลังพลในทุกภาคส่วน คือหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อน การเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้น แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้ย้ำในประเด็นยุทธศาสตร์คนดี ที่เน้นการคัดเลือกบุคคลที่มีระเบียบวินัย มีความรู้ความสามารถ พร้อม ทุ่มเท เสียสละ มีคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นที่รักและศรัทธา รวมไปถึงเคารพในขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม บทบัญญัติ ทางศาสนาของประชาชนอย่างเคร่งครัด ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆ รวมถึงต้องไม่สร้างเงื่อนไขในพื้นที่ พร้อมฝึกฝนตนเอง ให้เตรียมรับสถานการณ์อยู่เสมอในทุกรูปแบบ เพื่อสร้างความอุ่นใจ และความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 17 มีนาคม เป็นวันที่ 76 ของปี หรือวันที่ 77 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 289 วันในปีนั้น วันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2317 นายขนมต้ม นักมวยชาวกรุงศรีอยุธยา ชกมวยคาดเชือกกับนักชกพม่า คนเดียวชนะ 10 คน ต่อหน้าพระที่นั่งพระเจ้าอังวะ ในพิธียกฉัตรพระเจดีย์เกศธาตุเมืองย่างกุ้ง เมียนมาพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามมีณรงค์ ให้อยู่ ได้ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย